เบื้องหลังสินค้านับพันที่ถูกส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย ไม่ได้มีแค่รถบรรทุกหรือพนักงานขนส่งเท่านั้น แต่มีตัวช่วยสำคัญที่มักถูกมองข้าม นั่นก็คือลังทึบพลาสติก
หลายครั้งการขนส่งต้องเจอฝนตก น้ำท่วม ฝุ่นละออง หรือแรงกระแทกระหว่างทาง หากใช้บรรจุภัณฑ์ที่ไม่แข็งแรง ความเสียหายก็เกิดขึ้นง่าย และนั่นหมายถึงต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
การใช้ลังทึบพลาสติก ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างลงตัว กันน้ำ กันฝุ่น ทนแรงกด ซ้อนเก็บได้ ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ลดขยะ และลดต้นทุนระยะยาว
ไม่ว่าจะเป็นอาหารสด อะไหล่โรงงาน หรือสินค้าพัสดุทั่วไป ลังทึบพลาสติกถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการใช้งานด้านโลจิสติกส์
ลังทึบพลาสติก ผู้ช่วยที่ทำให้การขนส่งทุกเส้นทางเป็นไปอย่างราบรื่น แข็งแรง ทนทาน ปลอดภัย ผลิตในไทย เลือกคุณภาพ เลือก Perfect Worlds
อยากได้อะไร พลาสติกจัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่าง
ลังทึบคืออะไร ลังทึบพลาสติก เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ปิดทึบทั้งสี่ด้าน ทำจากพลาสติก แข็งแรง ทนทาน ใช้ขนส่งสินค้าให้ปลอดภัยจากฝุ่น น้ำ และการกระแทก
2. ประโยชน์หลัก ลังทึบช่วยป้องกันความเสียหาย เช่น การแตกหัก ฝุ่นละออง น้ำ หรือแมลงเข้าไปในสินค้าได้ดี อีกทั้งยังช่วยให้การจัดเก็บในโกดัง หรือรถขนส่ง ดูเป็นระเบียบมากขึ้น
3. การจัดการง่าย ลังทึบถูกออกแบบให้วางซ้อนได้โดยไม่ล้มง่าย มีที่จับให้ยกสะดวก เวลาในการขนย้าย
4. ใช้ได้หลากหลายอุตสาหกรรม เช่น อาหาร ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า โลจิสติกส์พัสดุ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ซ้ำได้หลายครั้ง
Perfect Worlds ยืนยันเรื่องคุณภาพ ผลิตในไทย มาตรฐานสูง แข็งแรง ใช้งานได้จริง ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสินค้า ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่บ้าน ร้านค้า โรงงาน เกษตรกร หรือคนรักต้นไม้ Perfect Worlds มีสินค้าที่ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ
พลาสติกจัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจเพื่อทำต้นไม้ทั้งน้ำแกงกับใส่เพียงครบครันเธอขึ้นใช้ในบ้านเราก็มีให้เลือกมากมาย บริการดีส่งไวไม่ต้องรอนานสินค้าคุณภาพเต็มๆเลือกได้ไม่มีวันเบื่อหน่าย ของดีทุกรายการทุกชิ้นเลยคุ้มค่าพร้อมในคุณไปโลกไปเลือกกันเถอะ Perfect World ส่งป้อง